หูจำหูจริงหูแจ้งขั้นหูจำหูแต่ว่าอันนี้ถืออันนี้พิษขั้นหูจริงก็ได้พิจารณาเลยเป็นปัญญาหูหูหูน้าหูดีหูใจแย่หูเหตุหูผลหูที่ไปที่มาหูอริยศสัตสีขั้นหูแจ้งเนี่ยือว่าเดินตามเราไม่องแปรสบายเลยว่ ใจแยกพิจารณาได้ไวัยถูกสิ่งเข้ามาในในทวารดังหกมันก็พิจารณาได้มันก็วางได้วางปั๊บปับป๊บปั๊บไรเนีน่ยแสดงเ่าต้องเป็นผู้หูแจ้งไวหูจำซื่อแต่ว่าหูจำก็ดีเนาะหูจริงดีขึ้นหูแจง้งและดีเป็นซื้อซื้ที่หูแจ้งมนันอาศัยการปฏิบัติ ฝึกสมาธิภาวนาแตมันตอนนี้ตอนเรียนมันยังเฉดแจงสาว่างสาว่างอยู่ตลอด